ข้อผิดพลาดที่ทำให้ trader ไม่ประสบความสำเร็จกันอย่างหนึ่งเลยนะครับ คือการขาดกลยุทธ์ที่ชัดเจนครับ ถ้าคุณมีกลยุทธ์ที่ชัดเจนนะครับ คุณสามารถเทรดนะครับและถอนกำไรหลักแสนแบบผมได้แน่นอนครับ อย่างแรกคุณต้องเข้าใจก่อนนะครับว่ากลยุทธ์ที่ชัดเจนนะครับประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับหนึ่งคือ entry นะครับหรือว่าจุดเข้า exit นะครับคือจุดออกและสำคัญนะครับคือ risk reward นะครับผลตอบแทนระหว่างความเสี่ยงและกำไร และนี่นะครับเป็นตารางนะครับผมถ้าคุณมีจุดเข้าที่ชัดเจนแล้วนะครับแล้วก็จุดออกที่ชัดเจนนะครับนี่เป็นตารางนะครับเปรียบเทียบระหว่าง risk reward ratio นะครับผมตารางนะครับถ้าคุณมี win rate ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมคุณสามารถใช้ R หนึ่งต่อ หนึ่ง ได้นะครับอย่างน้อยคุณก็จะเท่าทุนครับผมถ้าคุณมีนะครับ win rate นะครับที่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์นะครับคุณใช้ RR ที่ หนึ่ง ต่อ สอง ได้นะครับถ้าคุณเทรดนะครับด้วย RR หนึ่ง ต่อ สาม นะครับผมคุณสามารถเทรดนะครับผมด้วย R win rate นะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ได้นะครับส่วนถ้าคุณมี RR นะครับหนึ่ง ต่อ สี่ นะครับคุณสามารถเทรดด้วย win rate นะครับที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ได้นะครับอันนี้จะเป็นตารางนะครับเปรียบเทียบว่า win rate และ RR นะครับผมสำคัญเลยนะครับเมื่อคุณมีกลยุทธ์ที่ชัดเจนนะครับผมจุดนี้ trader มักจะพลาดกันครับคือการหา backtest นะครับผมการหา backtest นะครับผมอย่างเดียวไม่สามารถนะครับทำให้คุณรอดในตลาดนี้ได้ครับสิ่งที่คุณต้องตามหานะครับคือการตามหา forward test ครับหรือว่าการนะครับเก็บสถิติในปัจจุบันครับผมให้นะครับคุณเปิดพอร์ตมาพอร์ตหนึ่งนะครับผมแล้วก็เติมเงินจริงลงไปนะครับผมอาจจะไม่น้อยอาจจะไม่มากนะครับอาจจะนิดนึงนะครับแล้วก็ลองเทรดจริง ๆ ดูนะครับผมเก็บ forward test นะครับผมความเป็นจริงในตลาดในกลยุทธ์ที่เราใช้ และถ้าคุณยังไม่รู้นะครับว่าคุณจะพัฒนากลยุทธ์ยังไงนะครับลองไปดูช่องผมได้ครับช่องเจ้าชายเทรดเดอร์นะครับผมได้รวบรวมองค์ความรู้ที่ผมคัดกรองเอาไว้แล้วนะครับผมสามารถเข้าไปศึกษาได้ในช่องนี้เลยนะครับผมมีเป็นช่องที่ผมลงองค์ความรู้ทั้งหมดเอาไว้แล้วนะครับและถ้าคุณยังไม่มี community ที่ปรึกที่จะปรึกษาเรื่องการเทรดนะครับผมสามารถเข้ามาใน community Trade Way ได้ครับใน community นี้นะครับผมจะสอนทุกอาทิตย์นะครับผมแล้วก็สอนตั้งแต่ basic ถึง advanced นะครับผมถ้าใครอยากเข้ากลุ่มนะครับคอมเมนต์คำว่าเจ้าชายเทรดเดอร์เอาไว้เลยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับผม